และนี่คือ P Series เต็นท์เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ เต็นท์ที่ขนาดพับเก็บเล็กและน้ำหนักเบา น้ำหนักเพียง 1.7 กิโลเท่านั้น เบามากนะครับสำหรับ P Series สามารถพกไปไหนก็ได้ ติดรถไว้เล็กๆ สักอันหนึ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราไปดูภายในของเต็นท์ P Series นะครับว่าให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างในชุดนี้นะครับ ไปรับชม
และอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตาม list ที่ขึ้นนี้ หลังจากนี้เราไปดูวิธีการกาง ส่วนวิธีการกางก็จะไม่ซับซ้อนนะครับ เพียงกางเต็นท์และวางเสาเป็นกากบาท จากนั้นใส่เสาทั้ง 4 มุม และล็อกเสาเข้ากับตัวเต็นท์ทั้งหมดเป็นอันเสร็จสิ้น เนื้อผ้าเป็น 150D โพลีเอสเตอร์ เต็นท์เป็นแบบ single wall ที่จะช่วยให้ภายในไม่ร้อนอบและได้น้ำหนักที่เบา ตัวพื้นค่อนข้างหนาในระดับหนึ่ง การระบายอากาศตัวเต็นท์จะมีช่องหน้าต่างด้านบนสองฝั่งสามารถเปิดและปิดได้
เดี๋ยวเราจะ test ภายในกันนะครับ จะนอนให้ดูว่ามันกว้างและนอนสบายแค่ไหนนะครับสำหรับเต็นท์2คน ไปเดี๋ยวจะเดินเข้าไป test โอ้นี่ครับ ก็กว้างๆนะครับ ถ้าเรานอนคนเดียวหรือว่ามีสัมภาระเนี่ยก็วางเหลือพื้นที่วางเหลือๆเลยนะครับ ก็ยังวางได้ หรือว่าถ้านอน2คนจริงๆก็เหลือพื้นที่นะครับ นี่ อันนี้คนนึงแล้วก็อีกคนนึงจะอยู่ตรงนี้ ส่วนพวก สัมภาระกระเป๋าต่างๆ ก็วางไว้ตรงบริเวณเท้าเราก็ได้นะครับ หรือจะวางไว้บนศีรษะก็ได้ ก็ยังเหลือพื้นที่นะครับ ซึ่งภายในนะครับ ก็จะมีที่แขวนตะเกียงให้1จุดนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างทั้ง2ฝั่งนะครับ ระบายอากาศบริเวณด้านบนอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวพื้นนะครับ บริเวณที่เย็บมุมต่างๆครับ ก็จะมีซีลกันน้ำให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องพื้นนะครับ ว่าเวลาถ้าฝนตกและน้ำซึมพื้นนะครับ น้ำจะซึมพื้นเต็นท์ไหมไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเขาซีลมาอย่างดีแล้ว โอเคครับ และสำหรับท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากเจ้า P Series รุ่นใหม่ด้วยนะครับ เต็นท์ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับสายเป็นเต็นท์ฉุกเฉิน เต็นท์สำรองอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าค่ำไหนนอนนั่นพกติดมอไซค์ไว้เนี่ยต้องหาพื้นที่นอนตัวนี้เลยครับ แนะนำสายเคลื่อนที่ไวและที่สำคัญนะครับ เต็นท์ตัวนี้เป็นเต็นท์ราคาที่ถูกที่สุดของ Naturehike ใครที่สนใจอย่าลืมดูลิงก์ใต้คอมเมนต์